ไม่แน่ มาม่าป๊าป๊าออกมาให้มันทำสวนก่อนก็ได้ <laughs>
ป้าลงบ่อ
มีงานเยอะแยะบ้านเราเนาะ งานสวน อ้าว
มีดจะหล่นไหมนั่นน่ะ
หืม
มีดใหญ่นะ
ไม่หล่น
กลับบ้าน
นี่ก็แกงได้
อือฮึ กลับบ้านอาบน้ำอุ๊ย
อุ้ยอาบน้ำอะไรยังมีงานอีกเยอะแยะ เอาเอาเอาอันนี้เอานี่ก่อน อ่ะ โอเค ดูคนสวนสิ ตักดินก็เปิดพัดลมเป่า <laughs> น้องกาย ฮะ คนสวน กิตติมศักดิ์ เปิดพัดลมเป่า <laughs> เอาอาหารมาให้ย่า
ไว้นี่แหละ ไว้นี่แหละ
แล้วไปเอาจอบกับ กับค้อนมาลูก กาหลง กาหลงเจ้าผักเสี้ยวเจ้า เอ้า